โอ้ยบอกเลยเด้อเอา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 แม่อุทัยเทวีเอ้ยไปใส่ละมาบอกโศกบอกหมาแน่เลขออกตัวใดบอกแน่บอกแน่โอ้ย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 พี่แม่นผู้งามเนาะนี่เนาะเหลียงทองอุ้ยหุยดิแท้เนาะนี่เนาะมาอยู่นี่มองไหนเนาะนี่เนาะเอาเอากี่ซอยออกไปดอกมาเขาอยู่ในถ้ำได้จังไหนนี่เอาเอาเอากี่ซอยออกไปจากถ้ำบอกเลขลูกหลานก่อนนี่ ให้ออกเด้อออกอีหลี ออกบอ ออก ขอเลขวันที่สิบหกสิบหกกุมภานี่ออกตัวใด อืมพี่น้องเห็นตัวใดเนาะ ใครเห็นตัวใดก็บอกกันนี่เด้อพี่น้องนี่เด้อนี่เรื่องเป็นไหโชคนี่เนาะ โอ้เดี๋ยวรูปทองมันเล็กน้อยก่อน รูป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 โชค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 โอ้ยโชคบอกแน่บอกแน่ โอ้ยบอกลูกหลานนี่เถอะ ตัวใดเนาะ ฮะออกนั่นน่ะ บอกก็ให้โชคนี่แม่ เออนั่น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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้มาอยู่ในถ้ำจังไดนี่เออได้กี่ผ้าออกไปดอก ได้กี่ผ้าออกไป เออกี่ผ้าออกไปอยู่นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวให้โซ่ลูกหลานก่อนแม่คนก็รอเบิ่งเต็มอยู่นี่บอกโซ่ลูกหลานเด้อให้ออกเด้อ ออกอีหลีบ่ คันออกอีหลีให้เห็นชัดดู เห็นชัดเอ้าชัดอีหลีพี่น้องขึ้นมาเห็นแล้วขึ้นมาเห็นแล้วพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง นั่นอันนั้นเลขสอง เลขสองมาแล้วนั่น เลขสองโอ้ยพี่เบิ้งเพียงพี่ พี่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 โอ้ยงามงามงาม งามงามหลายงามหลาย งามหลาย เออไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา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  โอ้ยโศกโศกเด้อเอาคือเห็นชัดเท่เนี่ยพี่น้อง หาหยังนั่น หาอีหยังล่ะนั่น หา ห้าแปด ห้าแปด แปดห้าศูนย์ กับห้าสองพี่น้อง แปดห้าศูนย์ห้าสอง เอาเอาโศกโศกเด้อพี่น้องเด้อโศกเด้อโศกเด้อ โศกเด้อโศกเด้อดีฟอลงให้พี่น้องขึ้นมาชัดเจนนะพี่น้องรวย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 ออกเนาะ ออกก็ทันว่าเอาไปไปไปออกไปจากถ้ำไปไปแล้วพี่น้องไปแล้วโศกโศกพญาเต่านาคราชไม่โศกโอ้ยเห็นอยู่ในถ้ำพี่น้องกำลังเกียน ไป กำลังจะเดินทางไปไหว้ปู่อยู่ในถ้ำพี่น้องนี่กำลังจะเดินทางไปไหว้ปู่อยู่ในถ้ำโอ้ยพอเดินมา เห็นพอดีพี่น้อง เนี่ยกำลังกี่เดินทางไปไหว้ปู่อยู่ในถ้ำนี่ถ้ำที่อาจารย์กำลังสร้างพี่น้องเนี่ยยังสร้างบ่แล้วดอกพี่น้องกำลังสร้างอยู่นี่เพิ่งอุปกรณ์ก็เต็มอยู่นี่นะปู่ก็มาให้โชคเห็นแต่อยู่ข้างปู่อาจารย์ก็เลยฝ่าวจับก่อนเลย จับออกไปซอยเพิ่นก่อนบัดนี้พอจับออกออกว่าฉันว่าก็เลยฝ่าวสงสัยเพิ่นจะให้โชคแล้วพี่น้องบารมีปู่นาคาเปิดโชคเงินล้านให้ลูกหลานเด้อสาธุสาธุ บอกเลขแน่แม่อุทัยเทวี มาอยู่ตรงนี้เลขตัวใดน้อ บอกแน่เด้อ ออกออกดี วันที่สิบหกนี่ สิบหกกุมภานี่เลขหยัง บอกแน่ มันคือบ่ชัดขึ้นให้เห็นแน่ โอ้ยขึ้นบอกแน่เด้อ มาอยู่นี่เด้ออยู่เทวสถานนี่ บอกโชคบอกหมาแน่โอ้ยตัวใดตัวใด เอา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 ขึ้นบอกลูกหลานดู โชคโชคมาอยู่นี่ดู เอาเอาเอาขึ้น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  ขึ้นมาขึ้นมาเอาเอาเอา เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ โอ้เพิ่นให้โชคเลยนี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวใดเนาะนี่เนาะตัวใดเนาะพี่น้องเด้อ ออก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 ว่าสั่นว่า อืมคือเลขห้าจังนั่นเนาะ สองห้าศูนย์พี่น้อง เห็นบ่ สองห้าศูนย์ออกบ่ ฮะ ออกสองห้าศูนย์ติ อีหลีติ อีหลี โอ้ยสองห้าศูนย์ งวดวันที่สิบหกนี่สองห้าศูนย์อีหลีเนาะ โอ้ยออกออกออกว่าสั่นมาพี่น้อง เลขสองเลขห้า เลขศูนย์ สองห้าศูนย์ พี่น้องสองห้าศูนย์พี่น้อง